สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวกล้องตัวหนึ่งกันนะครับเป็นกล้องที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะเป็นกล้องตัวนี้เลยครับเป็นตัว DJI Osmo Pocket 3 นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือเนี่ยเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง DJI นะตัวเนี้ยผมต้องบอกเลยว่ากล้าการันตีเลยว่าเป็นกล้อง Vlog ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะเพื่อนๆที่ดูคลิปของปี สองพันยี่สิบสาม หรือเพิ่งเข้ามาดูคลิปไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามตัวปัจจุบันตัวเนี้ยที่เป็น Osmo Pocket 3 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัว หนึ่ง นิ้วเลยนะที่ให้เข้ามาในตัว Pocket 3 เพื่อนๆหลายคนที่ใช้ Pocket สอง หรือ Pocket หนึ่ง อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนจะติดตรงที่ว่าตัว Pocket หนึ่ง หรือ Pocket สองเนี่ยมันจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ไม่ถึง หนึ่ง นิ้ว ซึ่งการที่เซ็นเซอร์ไม่ถึง หนึ่ง นิ้วเนี่ยมันจะทำให้การรับแสงหรือว่าการถ่ายทอดภาพออกมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวก Action Cam Action Cam ในปีปัจจุบันเนี่ยมันจะมี GoPro สิบสอง แล้วก็ DJI Action สี่ นะครับแล้วก็จะมีพวก สามหกศูนย์ จะเป็น Insta สามหกศูนย์ ที่เป็นแบบ Leica หนึ่ง นิ้วนะฮะตัวนั้นก็เป็น หนึ่ง นิ้ว แต่ทีเนี้ยตัว DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นกล้องที่สามารถเดินถือถ่ายโดยที่เราสามารถเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้การสั่นไหวที่น้อยมาก ปกติแล้วเวลาที่เราใช้มือถือถ่ายเวลาที่เราเปิดกันสั่นหรือตัวกันสั่นต่างๆนะครับมันจะใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยนะครับแต่ทีเนี้ยตัว Pocket 3 เนี่ยมันจะเป็นการตั้งกันสั่นออกมาจากแกนของมันต่างๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวหน้าตาของเขามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวไม้ gimbal เลยแล้วทีนี้นะครับเซนเซอร์ของเขามันจะเป็น หนึ่ง นิ้ว มันทำให้การรับแสงมันดีมากขึ้น แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะจอของเขาอ่ะจะมีขนาดที่ สอง นิ้วนะครับก็คือจอใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าภายในกล่องตัวนี้ให้อะไรมาบ้าง ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นตัวเซต Creator Combo นะราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆที่กำลังสนใจสามารถเข้าไปจองได้ที่ Zoom Camera นะครับแล้วก็มันจะมีเซตก่อนหน้าด้วยนะมันจะเป็นเซต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มันจะไม่ได้เซต combo มันจะมีแค่ตัวกล่องมาให้แล้วก็ตัวสายไฟมาให้นะครับเพื่อนๆลองดูว่าเซตไหนน่าใช้แต่ผมแนะนำว่าถ้าซื้อทั้งทีซื้อตัว Creator Combo ไปเลยจะเป็นแบบตัวที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้น unbox แล้วก็มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงในส่วนของวิธีการต่อไมค์ต่างๆนะครับแล้วก็ลองดูว่าไมค์ตัวไหนใช้งานได้บ้างร่วมด้วยนะเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับจะเป็นตัวกล้อง DJI Osmo Pocket 3 ชุด Creator Combo นะตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆสามารถไปจับจองกันได้ที่ Zoom Camera นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล่องข้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องข้างรอบๆตัว ด้านหลังเขานะครับก็จะมีการเขียนระบุไว้เลยนะครับว่าเป็นตัวเซนเซอร์เนี่ยหนึ่งนิ้ว CMOS นะครับแล้วก็ถ่ายได้ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame per sec นะแล้วก็จะมีตัวจอหลังเนี่ยอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับแล้วเป็นจอที่สามารถปรับ rotate ได้นะครับก็คือจะเป็นแนวนอนกับแนวตั้งก็ได้นะครับแล้วก็มีตัว gimbal machine นะที่เป็นตัวกันสั่นเขาทั้งหมด สาม แกนนะครับมี Active Track นะตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำงานยังไง แล้วก็มีตัว Full Pixel Fast Focus นะครับมี D-Log ด้วยตัวสีที่เป็น สิบ บิต แล้วก็มีตัว Stereo Record เป็นไมโครโฟนนะครับตัวนี้แล้วตัวเนี้ยมันต่อไมค์แยกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอะไรที่ให้มาในกล่องตัวเนี้ยเป็นขนาด Pocket Size นะครับมีขนาดที่ ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วส่วนถัดมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับที่เขาเขียนไว้ด้านหลังนะครับเพื่อนๆสามารถอ้างอิงได้จากตามนี้นะสำหรับตัว Pocket สาม Creator Combo นะแต่ที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยกล่องเริ่มแรกนะครับเขาจะซีลพลาสติกมาทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงเนี้ยที่เป็นตัวไว้ฉีกออกนะครับก็เพื่อนๆแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บกล่องไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าอนาคตจะขายต่อหรือว่าจะเลิกใช้งานเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอนะก็จะเจอกับตัวตัวนี้เลยที่เป็นตัวผงกันชื้นนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะสิ่งที่เจอถัดมาจะเป็นตัวคู่มือนะครับคู่มือของเขาที่ให้มาก็จะประมาณนี้นะเนี่ยตัวคู่มือที่ให้มานะครับ เป็น สามสี่ อย่างนี้นะตัวคู่มือ เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ก่อนนะครับตัวคู่มือแล้วก็ตัวของต่างๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดถุงกระเป๋าเลยนะครับที่ให้มาผมขอปิดตัวกล่องนะครับในกล่องนี้สิ่งที่ให้มาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในกล่อง มีแค่ตัวเคสตัวนี้นะตัวเคสตัวเนี้ย ผมแกะเลยแล้วกันตัวนี้ยังไงผมก็ต้องใช้ตัวเคสตัวนี้นะครับที่ให้มาในกล่องเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเคสเนี่ยเขาจะมีที่เก็บตัว cover หน้าเลนส์นะไม่ว่าจะเป็นตัวรูปแบบต่างๆเขาใส่ไว้ตามจุดต่างๆนะครับก็เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาให้มานะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกอย่างหลักๆจะอยู่ข้างในนี้นะครับ พอเราเปิดถุงขึ้นมา เราก็จะเจอกับตัวกระเป๋ามันจะออกผ้าๆหนังๆหน่อยนะครับตัวนี้กระเป๋าค่อนข้างดีนะเราก็จะมีป้ายแท็กตัวนี้มาให้ของ DJI นะครับกระเป๋าผมว่ากำลังดีเลยคือค่อนข้างที่จะสวยมีคำว่า DJI ตรงนี้ด้วยก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับว่าภายในกระเป๋าให้อะไรมาบ้างนะครับ เวลาที่เราเปิดกระเป๋ามานะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกจะเป็นตัวกล้องนะครับอันนี้ตัวกล้อง เดี๋ยวผมขอแยกตัวกล้องไว้ก่อนแล้วก็ มีอะไรอีกในกระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วน ของตัวคล้ายๆเหมือนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีโอ้ของเยอะเลย มีไมค์นะครับตัวนี้เป็นไมค์ DJI ไมค์ DJI ตัวนี้เป็นไมค์เวอร์ชันใหม่นะครับที่มาพร้อมกับการบันทึกเสียง สามสิบสอง บิตนะครับตัวนี้ไมค์ DJI ตัวใหม่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีสิ่งที่ให้มาในกล่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแม่เหล็กนะเดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้ก็เป็นตัว cover หน้าเลนส์นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูอันนี้คือของภายในกล่องนะครับคือของให้มาเยอะครับอันนี้ก็หมดละภายในกล่องอันนี้คือหน้าตาของตัวกระเป๋าเขานะครับที่ไว้เป็นการเก็บของนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นของทั้งหมดที่อยู่ในตัวเซต Creator Combo DJI Osmo Pocket สาม นะครับทั้งหมดจะมีเท่านี้เลยตัว Creator Combo ในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจลองไปจองกันได้ที่ร้าน Zoom Camera นะครับแล้วก็เนี่ยของมันจะก็จะมีตัวที่เป็นตัวนี้นะครับฝาที่เป็นตัวเก็บสำหรับเก็บกล้องนะแล้วตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นตัว ฟิลเตอร์หน้าเลนส์นะครับ มันจะเป็นตัว wide angle นะครับ ตัวนี้นะครับที่มีมาให้นะ จะเป็นตัวทำให้ตัวหน้าเลนส์ของเราเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับ มันจะคูณที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ็กซ์ นะครับ สิบห้ามิลลิเมตร ตรงเนี้ยเขาแถมมาให้ด้วยนะ ซึ่งตรงเนี้ยที่แถมมาให้นะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บเข้าไปได้ตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีเสียงกรึบเก็บเข้าไปละ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเข้าไปได้นะ เป็นแม่เหล็ก ในส่วนถัดมานะครับ อันนี้เป็นตัวแม่เหล็กของทาง DJI แม่เหล็กของทาง DJI นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้หนีบกับไมค์ได้นะครับ หนีบกับไมค์ก็คือแบบนี้ ตัวนี้เป็นไมค์ของทาง DJI นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆ ไมค์ของทาง DJI จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะ ซึ่งไมค์ DJI ตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวในอนาคตมันจะออกตัว Gen สอง ออกมาก็คือเป็นตัวนี้แหละ มันจะเป็นตัวมาแทนตัวไมค์ DJI Mark วัน นะครับ ที่ได้ขายมาอย่างยาวนานแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Gen สอง ที่จะมีหน้าตาใกล้เคียงกับตัวนี้ในท้องตลาดนะครับ แต่ตัวนี้ให้มากับตัว Pocket สาม ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ตัวแม่เหล็กตัวนี้เป็นตัวติดแบบนี้เหมือนกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ windshield ต่อมานะครับก็จะเป็นเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวที่เอาไว้เป็นแบตตัวแบตเตอรี่ของตัว Pocket สาม นะครับ ตัวเนี้ยมันจะยาวกว่า เราสามารถเชื่อมต่อ แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลผ่านตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปที่ตัวกล้องตัว Pocket สาม นะครับ มันจะมีตัวสั้นกับตัวยาวให้มา ต่อมานะครับก็จะมีตัวนี้ที่เป็นตัวขาตั้งของ DJI นะครับ เวลาเราซื้อมาเป็นชุดเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสาย Type C to Type C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสายคล้องข้อมือนะที่อยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าทั้งหมดมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในลำดับถัดไปเนี่ยการใช้งานเบื้องต้นทำยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในชุดของตัว DJI Osmo Pocket สาม ตัว Creator Combo นะครับเซต สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ใครกำลังสนใจรีบไปจองกันได้ที่ Zoom Camera นะครับ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าทำยังไงได้ เดี๋ยวในส่วนถัดมานะครับเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าเราจะใช้งานมันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกเลยว่าผมไม่เคยใช้ตัว Osmo Pocket เวอร์ชันต่างๆมาก่อนนะครับ ตัว สอง ตัว หนึ่ง ผมก็ไม่เคย ตัวนี้เป็นตัว สาม ที่เป็นตัวแรกที่ผมได้ลองใช้แล้วมันมีความน่าใช้มากๆ เพราะว่ามันเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วเนี่ยแหละเป็นเซ็นเซอร์ที่หลายๆ คนรอคอยในกล้องที่มี gimbal ในตัว แล้วก็มีกันสั่นที่ดีมากๆในตัว แล้วก็มีขนาดที่เล็กมากเวลาที่เราเดินเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ผมมองว่าขายดีมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆ แล้วก็คุณภาพสูงมากๆสำหรับการที่เราจะเอาไว้ใช้ถ่ายงานต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในคลิปคลิปนี้กันเลยว่าการใช้งานเบื้องต้นทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้มาแล้วมันจะมีตัวสติกเกอร์ติดอยู่นะครับบริเวณตัวกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆตัวกล้องนะครับรอบๆตัวกล้องเป็นลักษณะประมาณนี้ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แค่หลักร้อยกว่ากรัมเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากๆเลยนะแล้วก็มีลักษณะถือจับที่ที่ดีนะผมผมมองว่าน่าน่าใช้งานคือมันเท่ากับฝ่ามือผมเองฮะแค่นี้เองซึ่งเล็กมากๆ แล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยกล้องที่มันเล็กขนาดเนี่ยมันไม่เป็นที่สะดุดตา แล้วก็มันสามารถที่จะใช้ถ่ายในคุณภาพที่ได้คุณภาพที่ดีมากๆนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลอกตัวฟิล์มตัวนี้กันเลยแล้วกัน เพื่อนๆที่ลอกตัวกับฟิล์มตัวนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหากระจกนะสามารถติดต่อทางร้าน One Shot Camera เข้าไปได้นะ ร้าน One Shot Camera ขายพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่ากระจกกันรอยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้มีจำหน่ายนะครับ พอเราลอกฟิล์มไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นจอยสติ๊กนะ ตรงนี้ก็ปุ่ม record ก็เดี๋ยวอันนี้คือเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องของเขานะครับ ตัวกล้องเนี่ยพยายามอย่าให้เป็นรอยหรือไปกระแทกอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรอยหรือกระแทกเนี่ยดูจากลักษณะแล้วไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ยกเว้นต้องเคลมศูนย์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงให้อ่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะวิธีเปิดใช้งานนะครับ เปิด เปิดแค่นี้เอง คือเพื่อนๆที่จะใช้งานนะครับ เพียงแค่พลิกไปพลิกมาแบบนี้เองนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะนับถอยหลังปิดเครื่อง ง่ายมากๆ เดี๋ยวผมให้ดูอีกที แบบนี้ เวลาปิดเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้คือแค่เปิดปิดเครื่องนะครับ คือใช้งานแค่นี้เอง เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเรามาเลือกภาษากันเลย เพื่อนๆสามารถเลือกภาษาได้นะครับ โดยการเลื่อนหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสนะ อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ย อันนี้เขาก็จะมีการให้เราเชื่อมต่อตัว DJI ตัวนี้เข้ากับตัวมือถือนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับสิ่งที่เราได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เข้ามาในหน้าจอนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เราดูนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากขึ้นนะครับ ที่ขนาด สอง นิ้วนะ หน้าจอของเขาแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะ ผมมองว่าทำงานได้ได้ดีนะครับ ลื่น ลื่นมากๆ แล้วก็ปรับความละเอียดก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เนี่ย เราเพียงแค่แตะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะควบคุมได้ตัวทิวกล้องนะครับ ขึ้นลง แบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมลองต่ออุปกรณ์เสริมเบื้องต้นให้ดูนะครับ ถ้าเราเลือกใส่ตัวนี้นะ ที่เป็นตัวช่วยจับนะครับ ตัวนี้เราก็แค่เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้เองนะปึ๊บ มันก็จะทำให้เราจับจับถือยาวขึ้นแล้วนะครับ ง่ายขึ้น อันนี้เดี๋ยวลอกไปเลยก็ได้ อันนี้นะครับ เวลาที่เราปลดออกนะครับ ให้เราบีบตรงนี้นะ พอบีบปุ๊บด้านข้างซ้ายขวามันจะกางออกนะครับ เราก็แค่ดึงออกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวแบบยาวหน่อย เราก็เสียบเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย อันนี้มันจะเป็นตัวชาร์จไปด้วยในตัวได้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมันก็จะมีแบตเหมือนกัน เวลาเราออกนะครับ เราก็ดึงปึ๊ดออกมานะครับ แค่นี้เอง ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวช่วยต่อทำให้มันยาวขึ้นเฉยๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จหรือว่าเสียบไฟผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในส่วนที่มันเป็นการต่อเนี่ย มันจะมีตัว Type C ที่ยื่นขึ้นมาให้เราเสียบอยู่แล้วนะครับแบบนี้เลย เมมตัวนี้นะครับ เป็นเมมขนาดที่ต้องใช้กับตัวกล้อง DJI Osmo Pocket 3 นะครับ พอเพื่อนๆได้เมมมาแล้วเนี่ย ให้เอาไปใส่ที่ด้านข้างของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องด้านข้างเนี่ยเขาจะมีตัวช่องใส่เมมนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะ ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันไม่สามารถที่จะดันเข้าได้ลองพลิกด้านนะครับ พอพลิกด้านแล้วมันจะดันเข้าไปแบบนี้นะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนช่องเสียบ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวกล้องเขาจะมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ แล้วไปทำการ format mem นะครับ เพื่อให้ตัวเมมเนี่ยเข้าใช้งานกับตัวกล้องได้สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆเข้าไป format แบบนี้เลยครับ พอ format เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวเมมตัวนี้กับตัวกล้องนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นวิธีการเก็บตัว Pocket สาม เข้ากับตัวเคสที่เขาให้มานะครับ เพื่อนๆใช้ไมค์หนีบไว้ตรงข้างบนนะครับ ส่วนตัว Pocket สาม เนี่ยเวลาใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงแบบตึงๆมือหน่อยนะครับ ตอนแรกเนี่ยดึงขึ้นมาแค่นี้เอง เวลาที่เราจะเก็บนะครับ เพื่อนๆตรงนี้เก็บตัวเลนส์ cover นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย หนีบเก็บไมค์นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยฮะ ปึ๊บหนีบเก็บไมค์นะครับข้างบนแล้วส่วน Pocket สาม เนี่ยมันจะเวลาที่ปิดเครื่องมันจะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็คว่ำหน้าลงไปแบบนี้ แล้วทำการปิดเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็ พอเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่กระเป๋านะครับ ที่ให้มาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเก็บใส่เข้าไปในกระเป๋าส่วนตัวเราก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเก็บนะครับ ก็ระวังหน้าเลนส์ไว้ให้ดีนะครับ ผมแนะนำเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียส ถ้าหน้าเลนส์เป็นรอยนี่มันจะเสียราคาได้นะครับ เพื่อนๆที่คนไหนที่เบื่อนะครับ หรือว่าต้องการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์สินค้า ไอ ที มือสองนะครับ ติดต่อร้าน เอส เอ็ม พี Market เข้าไปได้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปเบื้องต้นนะครับ วิธีการที่เราต่อหรือเปิดเพื่อใช้งานนะครับ เบื้องต้นอันดับแรกนะครับ เดี๋ยว part ถัดไปเราจะมาสอนวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์กันนะครับ ว่าเราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ยังไงสำหรับตัว DJI Pocket สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ วิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว DJI Osmo Pocket สาม นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่แอปตัวนี้นะครับ ตัว DJI Mimo นะครับ แล้วเพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้ พอเพื่อนๆดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มากดอุปกรณ์ด้านบนนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้นะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะเชื่อมต่อหาเจอทันทีเลยนะครับ โดยที่ตัวกล้องก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดยอมรับไปเลยนะครับพอกดยอมรับเรียบร้อย แค่นี้ก็ทำการเชื่อมต่อได้โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องสมัคร user แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ เราล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอกดเชื่อมต่อนะครับ ตัวข้อมูลเนี่ยมันก็จะเจอนะครับ เรากดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดอนุญาตถัดไปนะครับ เปิดใช้งานนะ ระบบก็ทำการ sync ตัวกล้องเข้ากับตัวแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เพื่อที่เราเดี๋ยวเราจะต้องทำการติดตั้งเฟิร์มแวร์ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ เป็นการติดตั้งผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธผ่าน Wi-Fi นะครับกับตัวกล้องนะ พอเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ตัว กล้องกับตัวแอปสามารถทำร่วมกันได้นะครับ เราก็กดเข้าร่วมนะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยเพื่อนๆต้องทำให้ตัวแบตเตอรี่กล้องค่อนข้างที่จะเต็มไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาสำหรับการติดตั้งเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ การดาวน์โหลด ถ้าอินเทอร์เน็ตแรงก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเสร็จได้เร็วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง พยายามให้แบตเตอรี่เต็มไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เท่านี้ก็การอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานกับตัวกล้อง DJI Pocket 3 นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อไมโครโฟนที่เขาให้มากันนะครับ เป็นตัว DJI ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวไมค์ DJI สามสิบสอง บิตที่เขาแถมมาให้กับตัว DJI Osmo Pocket 3 กันนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ตัว DJI รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัว สามสิบสอง บิตนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ใกล้ๆครับ ตรงนี้จะเป็นตัวไมค์ของเขานะครับ ตัว สามสิบสอง บิต DJI เขาจะเป็นตัวฝาใสด้วยนะครับ เห็นตัวชิปข้างในค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ตัวนี้ record ตัวเองได้ในตัวด้วยนะ มีปุ่มสีแดง มีไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดตัวกล้องขึ้นมานะครับ เพื่อนๆเปิดตัวกล้องปึ๊ดขึ้นมาอย่างนี้เลย พอเพื่อนๆเปิดตัวกล้องขึ้นมานะครับ ตัวไมค์เนี่ยด้านข้างเขาจะมีปุ่มให้เปิดนะครับ เพื่อนๆกดค้างไว้นะครับ แล้วพอมันสั่นปุ๊บมันจะมีไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ ไฟสีฟ้าขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นแล้วว่าทำการเชื่อมต่อกับไมค์ DJI สอง นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่คงเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวไมค์แบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวไมค์เนี่ยเวลาผมพูดเข้าไปนะครับ มันมีการเด้งขึ้นแล้วของตัวไมค์อันนี้คือไมค์ทำงานแล้วนะครับ เป็นการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติมันไม่เชื่อมต่อนะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูในเมนูตั้งค่านะครับ เราเข้าไปดูที่ตัวไมโครโฟนนะครับ ตัวเนี่ยมันจะเขียนนะครับว่าตัวไมค์เป็นกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันมีแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันสามารถต่อไมค์ที่สองก็ได้นะครับ แต่ที่เนี้ยเรามีไมค์ตัวเดียวอยู่ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ สามารถบันทึกแบบ สามสิบสอง บิตได้ด้วยนะครับ เนี่ยเรากดเปิดไปเลย ถ้าเราใช้ สามสิบสอง บิตนะครับ การตั้งค่าของเขาจะเป็นประมาณนี้ เป็นไมค์ที่แถมมาเท่มากๆนะครับ ตัวนี้จริงๆไมค์ตัวเดียวก็น่าจะราคาสูงแล้วนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ทำการปิดนะครับ พอปิดไป ตัวนี้เขาก็จะขึ้นว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับสำหรับการติดตั้งไมค์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวกล้องตัวนี้กันนะครับ Pocket 3 เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆเปิดเครื่องขึ้นมานะครับหลังจากที่เพื่อนๆใส่เมมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูนี่สิ่งที่ผมจะอธิบายเบื้องต้นนะครับตรงนี้จะเป็นจอยสติ๊กนะครับสามารถที่จะควบคุมแผ่นกล้องได้นะครับขึ้นลงแบบนี้หรือว่า double click เพื่อให้ตัวกล้องอยู่ในระนาบองศาเดิมนะครับตัวนี้เป็นปุ่ม record นะครับสามารถที่จะ record ได้ แล้วก็ตรงส่วนอื่นๆไม่มีอะไรแล้วนะตรงส่วนอื่นๆก็จะเป็นตัวหัว gimbal ของเขานะครับระวังส่วนหัวตรงนี้นะครับอย่าให้เกิดการเสียหายหรือเกิดรอยต่างๆนะครับต่อมานะครับเวลาที่เราจะเข้ามาเลือกการตั้งค่านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีคำว่า สี่ เค นะครับให้เพื่อนๆปัดขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกความละเอียดได้นะครับว่าจะเอาเป็นความละเอียดเท่าไหร่แล้วก็ frame rate เท่าไหร่นะครับสามารถเลือกได้ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ratio นะครับก็คือตัวภาพองศาต่างๆนะครับเพื่อนๆก็เลือก สิบหกต่อเก้า ก็ได้ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ผมจะเลือกเป็นที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับอันนี้คือความละเอียดที่ผมชอบใช้นะแล้วในส่วนถัดมานะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอกับการตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าตั้งแต่รูปคนนะครับ อันนี้มันเป็นการสร้าง custom นะครับ เป็นโปรไฟล์ต่างๆขึ้นไว้นะครับ อันนี้เป็นการหมุนหน้าจอและบันทึกภาพนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าอยากตั้งเป็นอะไรนะครับ แล้วในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องแสงของหน้าจอนะ ในส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็นรูปใบหน้าคนนะ ที่เป็นรูปหัวคนเนี่ยมันเป็นการเปิดเพื่อล็อกใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู พอผมเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วผมเลือกไปที่กลับมากล้องนะครับ แล้วผมมาเลือกหน้าผมนะ เนี่ยตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทำการล็อกใบหน้าแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยผมหันหันไปหันมาตัวกล้องมัน หันตามนะครับแบบนี้ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างฉลาดแล้วก็โฟกัสค่อนข้างเร็วนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการกลับด้านกล้องนะครับ แล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นการตั้งค่าเชิงลึกนะครับ อันนี้ผมเข้ามาดูข้างในก็จะมีพวกการตั้งค่าต่างๆนะครับ การเชื่อมต่อมือถือ การใช้ไมโครโฟนนะครับ อันนี้ผมก็ทำรีวิวเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ในคลิปคลิปนี้แหละ เพื่อนๆจะจะเห็นนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร การตั้งค่าต่างๆ อันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปไล่กันดูได้ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนมากเลย คือใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษใช้เมนูภาษาไทยเลยก็ได้ ผมมองว่าก็แปลได้ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากนะครับ ลองกดเล่นได้ค่อนข้างง่าย เนี่ยอันนี้ปรับทิศทางภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดการติดตามนะครับ แบบหมุนเร็วหมุนช้านะครับ แบบราคาเริ่มต้นนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น gimbal แบบ gimbal โหมด gimbal ต่างๆนะครับ ติดตาม เอฟ พี วี นะครับ แบบล็อกล็อกแกนอะไรเงี้ย คือปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆลองเล่นกันดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานตัว Osmo Pocket 3 นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปการ test ตัว Pocket DJI ตัว Pocket 3 นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปในงานที่เป็นงาน บ้านและสวนดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นงานบ้านและสวนนะครับ ที่อยู่ในหน้าตัวฮอ ฮอที่สามนะครับ ที่เขาจัด เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงภายใน อันนี้ก็จะเป็นตัวงานและบ้านและสวนนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์มากมายเลย เดี๋ยวผมจะหมุนกล้อง
เพชรถ่ายอยู่นี่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ งานนี้มันก็จะมีพวกอุปกรณ์ของต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับบ้านของตกแต่งบ้านนะครับ มาขายไม่ว่าจะเป็นพวกที่นอนเตียงต่างๆนะครับ เนี่ยโซฟาที่นอน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยมันมีการกระพริบเพราะว่าผมตั้งความถี่เป็น auto ไว้นะ ผมถ่ายด้วย สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec นะครับ เวลาที่ถ่ายด้วย หกสิบ เฟรม per sec เนี่ยเรามันจะมีการเกิดไฟกระพริบได้นะครับในของบางหลอดไฟนะแล้วแต่ว่าเราเจอหลอดไฟประเภทไหนนะครับ ทีเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันต้องไปตั้งค่าเพื่อที่จะปรับเฮิร์ตให้มันแก้ไขเรื่องไฟกระพริบนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบไฟเฉยๆนะผมอยากให้ดูว่าคุณภาพแสงที่ถ่ายออกมาในช่วงเวลาที่มันมืดเนี่ยแสงน้อยเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมออกงานดีกว่า จากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปไปนะครับก็จะเป็นคลิปการ unbox แล้วก็การรีวิวเบื้องต้นนะครับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์การเชื่อมต่อไมค์เข้ากับตัวกล้องตัว Osmo Pocket 3 นะครับเพื่อนๆลองดูจากคลิปนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับแล้วในส่วนต่อไปนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว Pocket 3 ตัวเนี้ยไปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับแล้วก็ใครกำลังมองหาอย่าลืมเข้าไปจองกันได้ที่ร้าน Zoom Camera นะครับ